ตั้งแต่เล่น Rogue Piece มาเนี่ย ในที่สุดผมก็ได้ปืนเทพมาเป็นที่ครอบครองครับ เป็นปืนใหม่ของ patch ล่าสุดเลย คลิปในวันนี้เดี๋ยวจะไปดูความสามารถของเจ้าปืนนี้กันครับ ไหนๆก็เล่นมาแล้วฟาร์มมาแล้ว แล้วจะคุยกันด้วยนะ ว่าเออช่วงที่ผมเล่นมาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ เอ ซี Arise Crossover เอ วี Anime Vanguard บี เอฟ Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก AFK ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง ZNOOZE ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
สนุกฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับปืนโซเรมแรมเมนแรมเมนแรมเมนอะไรสักอย่างนะครับ คือมันเป็นไอเทมใหม่อาวุธใหม่จากเกม Rogue Piece นั่นเองนะ คือช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยหลายๆคนที่เห็นผมเบื่อเนี่ยเขาก็แนะนำให้ผมลองไปเล่นเกมอื่นบ้าง ลองไปเล่นพวก Rogue Piece บ้างอะไรเล่นเวลชิวๆอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งผมก็เล่นช้ากว่าคนอื่นนั่นเองครับ ตอนนี้ก็มาเล่นแล้ว พอมาเล่นก็รู้สึกว่า เอ้ยเกมมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะ มันก็ค่อยๆฟาร์มค่อยๆเพลินไป ล่าสุดเนี่ยมีการอัปเดตของ Worst Piece ด้วย อ่า อดีตเกมเก่า ผมผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะทุกคนว่ามันเป็นเกมแบบว่า ต้นตำรับหรือเปล่า หมายถึงว่ามันเป็นต้นตำรับแนวหา One Piece Anime อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ถ้ามันใช่เนี่ย คนที่รู้หรือมีความรู้เนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกได้นะว่าเฮ้ยเกมแรกมันเกิดขึ้นอะไรยังไง เพราะผมเห็นว่าไอไอ Worst Piece อ่ะมันมีอ่าเบนิมารุมีพวกคิระมีอะไรด้วย มันน่าจะมันอยู่เหมือนกัน วันนี้ก็อยู่กับ Rogue Piece ละกัน คลิปมันไม่มีอะไรมากหรอกคลิปนี้ก็คือแค่แบบว่าผมสุ่มไอ้ปืนนี้ได้อะแล้วผมก็เลยกดอัดคลิปแค่นั้นเองครับ คือมันใช้มันใช้เงินสุ่มอ่ะมันใช้ทองสุ่มไปประมาณแบบ สี่ห้า ล้าน มันก็ต้อง อวดกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปอวดกัน อ่ะ เดี๋ยวผมอัปเดต ไอ ดี ของผมให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ คือตอนนี้ ไอ ดี ของผมอะเลเวลอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ก็คือ max แล้ว แล้วก็ rank เนี่ยเพิ่งขึ้นมาระดับเดียวครับ จากแบบ ผู้เริ่มต้น จริงๆ เป้าหมายคืออยากจะขึ้นไปแพลตินัมเพื่อไปทำ One for All ของเดกุให้ได้ อันนั้นคือยังไง มันก็เป็นตัวละครที่ผมแบบว่า ปลื้มแล้วก็หลงรักนะครับสำหรับ My Hero Academia ครั้งชิการากิแล้วก็เดกุเลยแต่ว่ามันน่าจะเป็น end game หลังๆแล้วแหละมันคงต้องฟาร์มเยอะระดับหนึ่งตอนนี้ก็เลย ไอ ดี ของผมเนี่ยจะมีพวกชุด accessory ประมาณนี้เลยแล้วก็จะมี combat มีแค่สองอันครับก็คือเป็นซานเดวิตันจาก Cyberpunk ที่หาง่ายๆก็จะมีอันนี้ใช่ไหมที่มันเป็นของเดวิดจาก Cyberpunk แล้วก็จะมีเรื่องของอาคาสะใช่ไหมเออเป็นหมัดอาคาสะแบบนี้เลยเอออันนี้ก็ทำง่ายแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ทำง่ายก็คือเป็น อ่าพลังของสุคุนะส่วนที่เริ่มทำยากจะเป็นอย่างอื่นแล้วแล้วก็ไปเก็บดาบซะมากกว่าเพราะดาบอ่ะมันเป็นเหมือน item พื้นฐานในเกมนี้มันเยอะไม่ว่าจะเป็นดาบของโซนจินบูเนี่ยมันแค่แค่ตีบอสไปเรื่อยๆมันก็ได้ดาบมาแล้วแล้วก็ซึ่งท่ามันก็ค่อนข้างที่จะไก่กรวกไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีดาบทันจิโร่ที่ใช้เวลาหา Slayer Badge สักพักหนึ่งแต่พอได้แล้วมันก็เพลินๆเลยแล้วก็ไอ้ช้ำใจที่สุดสำหรับผมเลยอะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็เสียเวลาไปเยอะมากๆด้วยในมุมมองของคนที่เล่นไปเรื่อยๆอะนะก็คือ Metal Bat ครับอาวุธเนี้ยแม่งไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่เลยครับทุกคน คือมันมันก็กว้างนะแต่มันยังกว้างไม่เท่ากับหลายๆอาวุธซะด้วยซ้ำแล้วความสามารถของมันที่มันเป็นแบบเนี่ย ไอ้ cutscene ของมันอะที่ต้องเคาน์เตอร์อะก็ไม่ได้แรงอะไรมากครับมันตีประมาณ สามสี่ หมื่นเองแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะไปลองปืน meta นะปืนเทพที่หลายๆคนบอกผมเห็นหลายๆคนตอนนี้ใช้มากคือมันเป็นปืนใหม่แล้วมันก็เก่งแล้วก็สุ่มหายากด้วยคือ มันจะสุ่มอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ นี่เลย Butterfly กาชาโซเลมมันลมแลมินอะไรอะผมพูดเนี่ยเออเหมือนเดิมอะคือเห็นเขาบอกว่ามันมาจากเกมกาชา Limbus Company จาก Project Moon ซึ่งผมไม่ได้เล่นเกมกาชาอยู่แล้วแต่ก็คือไปหาข้อมูลมาคือสุ่มไปห้าล้านอะไม่ได้ Butterfly สูตรมาแต่ได้มาเป็นปืนวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าไหนๆเกมนี้มันก็เล่นมาสักพักแล้วอะเออก็ขออนุญาตเอาปืนมาโชว์หน่อยแล้วกันนะครับพอดีว่าผมไม่ได้เล่นเป็นหลักสักเท่าไหร่ก็คือเล่นไปเรื่อยๆเพลินๆเช้ามาก็เล่นกดก็เล่นอะไรเงี้ยเหมือนที่หลายๆคนแนะนำแหละว่าเฮ้ยเข้ามาฟาร์มเพลินๆได้ผมก็เลยมาฟาร์มเพลินๆวันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ปืนนี้ไปลองตีบอสสักตัวดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปลองตีเป็นแบบ โกโจก็ได้มั้งเออเสกโกโจมาตีสักหน่อยทุกคนเลยสองแสนห้านะ จริงๆถ้าไปเสก อ่าคานิกิก็จะดีกว่านี้คือจะได้ test ความสามารถไปเลยแต่ว่าผมยังไม่รู้วิธีที่ทำให้ damage มันคูณเพิ่มเติมนะเออเออลืมให้ดูเลยตอนนี้คือผมก็ เป็น trait Shadow Ball นะครับไม่รู้ว่าทำอะไรได้จำไม่ได้แหละแต่ก็คือตอนนั้นอ่ะมันทุ่มมันมันมันทุ่มอะไรมันสุ่มมันสุ่มได้สีเหลืองมาพอดีก็เลยใช้มาสำหรับมือใหม่อะเนาะ แล้วก็ อ่าเผ่าอ่ะใช้ไอ เลสดีโลอ่ะเนี่ยเนี่ยทุกคนไอ้ที่สุ่มตรงเนี้ยสุ่มไปเรื่อยๆครับสุ่ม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 จนได้ Celestial Dragon ก็เลยไปอ่านความสามารถของมันอ๋อมันคือความสามารถของมันจะได้พวกอ่าพวก gem พวก อี เอ็กซ์ พี พวกอะไรเงี้ยได้เยอะขึ้นนะผมก็เลยเออเอาไว้ก่อนเลยเอาไว้ฟาร์มสำหรับมือใหม่แล้วก็ไปเจอ relic อีกสุ่มมาจากกล่องนะครับเปิดไอ้กล่องแดงเนี่ยเออเนี่ย Mystical Chest เนี่ยผมก็เปิดไอ้กล่องแดงอะแล้วผมก็เลยได้มาเป็น relic นะครับเป็น relic เอ่อ ไบโคเวอร์มันก็ทำให้ผมเนี่ยอัตรา drop สูงขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะเล่นง่ายกว่าเดิมนะเออเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับปืนนี้ดีกว่าคือถ้า เอ็ม วัน มันเสียงเพราะนะ โอ้โหหลายฮิตจัดด้วยนะนับหนึ่งสองสาม สี่ ห้าโอ้โหห้าฮิตนะ เดี๋ยวลองยิงปกติที่แรงไหม หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้โหมันก็ประมาณแบบเกือบสองมือสองมือกว่านะนะแค่ยิงเฉยๆอ่ะแม่งเก่งจังวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยสามหมื่นแล้วทุกคนตีเฉยๆอ่ะ เราไปดูท่าแซดกันนะท่าแซด เฮ้ยมูราสกิโอ้โหหลบก่อนเลยเปิดฮาคิสังเกต นี่ท่าแซดยิงสามนัดเจ็ดหมื่น ห้า เอ็กซ์ โอ้โหสามหมื่นหนึ่งนะแล้วก็ท่า C ครับ
領域展
เป็นการ ยิงออกไปรัวๆอย่างนี้เลย
無料空
แล้วก็ ulti ulti คือไม่ได้มีการ cutscene ใดๆนะกดปุ๊บจะทำงานเลยครับ ยิงรัวๆ โอ้ my god เอาหายไปเลยยังไม่ได้ test damage เมื่อกี้มันขึ้น สี่หมื่นเก้าพัน แต่มันยังยิงไม่จบนะ เชี่ยโคตรแรงทุกคนคือทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่นมาเว้ย ดาบ combat อะไรต่างๆนานาคือมันใช้เวลาในการทำนู่นทำนี่เยอะนะ แต่นี้คือแรงทุกอันเลยเว้ยค่อนข้างที่จะอวยเลยนะครับไอ้ปืนใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราลองใหม่ดีกว่า ห้า วี ก่อนเลยมาถึง เมื่อกี้ไม่ทันได้ใช้เนี่ยเห็นปะมันไม่ได้เป็นการจับหรือเป็นการ cutscene เลยเว้ยกดแล้วปุ๊บก็คือโดนเลยครับ แต่ถ้าไปพี
領域展
วี พี มันอาจจะหลบง่ายนะ
無料空
โห เจ็ดหมื่นแปดพัน ทุกคน นี่นี่
景色紫。
ยิงสวนเข้าไปดิ โอ้โหยิงรัวจัด เชี่ยแล้วท่าแซดที่โคตรแรงอะทุกคนท่าแซดของพวกดาบพวกอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้แรงมากแต่ว่ามัน cooldown ไวแต่อันนี้คือ cooldown ไวแล้วยิงแรง เวอร์มากมันเวอร์มาก แล้วเราตีอาคาสะดีกว่าแสนเดียวจะได้ไวๆเลย นี่กด V เลยนะ คือแม่งตีเจ็ดหมื่นอ่ะ โอ้โห cutscene เดียวเกือบตาย ลองเทียบกับของอาคาสะเองก็ได้อ่ะ ห้า วี ครับนี่ อืม
そうか。
術式展開。
ปังปังปัง
赤い。
โอ้โหแทบแตก เนี่ยปล่อยนานแล้วก็ใช้เวลานานมากมาดูดิ โอ้โห ดาเมจเจ็ดหมื่นกระจอกหมามากทุกคน คืออันอื่นแบบมันไม่น่าทำไปเลยอ่ะก็คือแบบควรจะไปฟาร์มของใหม่ไปเลยครับผมจะลองไปเทียบกับของที่แม่งเสียเวลาที่สุดในการทำของผมตั้งแต่มาเล่น Rogue Piece แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงฆ่าตัวนี้ก่อนครับ ของที่ผมแบบเสียเวลาทำใช่ไหมเมทัลแบท โอ้โห ค่อนข้างที่จะกากเลยครับ เนี่ย อืมโอ้ยังไม่อัพยังไม่อัพดาบเกือบไป reset ก่อน ดาบมาแล้ว เออ หมุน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  อันนี้แล้วก็ โคกแล้วก็ อันติ เออ ดูดิใช้ทุก skill เพิ่งเจ็ดหมื่น โบม โอ้ ประมาณเจ็ดแปดเก้าสิบแสนหนึ่งทุกคนใช้ทุก skill เทียบกับ ไอ้ปืนใหม่ผมที่เพิ่งได้มา ใช้ปิงปิงปิง โคตรบ้านะครับคลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับการขิงปืนใหม่ของผมนะคือหลายๆคนอาจจะได้แล้วก็ได้แต่ว่าผมค่อนข้างที่จะตกใจกับพวกไอเทมใหม่ๆนะครับที่มีความสามารถเวอร์ๆแบบนี้ใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้ต่อก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยข้างล่างได้อยากจะแนะนำอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้อีกเช่นเดียวกันหรือมีเกมอะไรที่ผมอยากให้ผมไปลองเล่นเนี่ยสามารถคอมเมนต์ที่รายชื่อนั้นได้และเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นและอัดคลิปมาให้ดูถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะวันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย